กำลังเดินไปซูมบิลนะคะ มีแต่หิมะ แดดแรงมากนะคะ ถ้าจะขึ้นมาบนภูเขานี่ขาดไม่ได้เลยคือแว่นกันแดดนะ นอกจากแดดจะแรงแล้วแบบหิมะด้วย ไม่งั้นคือแบบอันตรายกับสายตานะคะ โอ้ย สวยมาก มีคนเล่นสกีด้วยค่ะ มีคนเล่นสกีด้วย ลงไปละรีบนะคะ รีบมากไม่รู้รีบไปไหน ยะปีแต่วิวสวยมากเลยนะคะ สวยมาก คุ้มกับการเดินขึ้นมานะคะ เดินก็มีแต่หิมะอย่างที่เห็นค่ะ แล้วก็ชันมากด้วย ก็วิวดูวิวค่ะ ซูมบิวนะคะ เดินขึ้นมาถึงแล้ว สถานีซูมบิว แต่ว่าเขาไม่เปิดนะคะ สถานีกระเช้า เปิดเฉพาะหน้าหนาว นี่นะคะ แล้วเราก็จะเดิน หลังจากพักนะคะ หลังจากพักแล้ว เราจะเดินไปต่อที่ Gemmipass นะคะ gemmipass ต่ออีก 2 ชั่วโมง 30 นาทีนะคะ ตามป้ายนั่นเลย ตามป้ายนี้ สวยมาก นี่คือสถานีนะคะ ยะ ยะ มีแต่น้ำแข็งทั้งนั้นเลยนะคะ <coughs> กำลังเดินไป Gemmipass อ่ะฮะ ไปต่อนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนูนาสะใภ้สวิสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะ พาไปชม บรรยากาศ การ hiking นะคะ เราจะเดินกันไปที่ Gemmipass นะคะ Gemmipass รอบๆก็จะเป็นหุบเขานะคะ แล้วก็ สังเกตว่า ยังมีหิมะเยอะแยะมากเลย หิมะเยอะมาก นี่คือหน้าร้อนแล้วนะ แต่หิมะเยอะมากนะคะ โอเคค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ขาวๆนี่คือทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบ แต่ว่า หิมะยังหนาอยู่นะคะ ตรงนั้น ทะเลสาบ ดังนั้นเวลามาเดินนี่คือจะต้องระวังนะคะ ถ้าน้ำแข็งละลายแล้วไปเดินตรงทะเลสาบนี่คืออันตรายมาก วิวสวยมากเลยนะคะ เวลาเดินก็เดินกับ หิมะ อย่างที่เห็น เดินประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะ 4 ชั่วโมงกว่า ไม่มีคนเลยมีแต่ภูเขา ขึ้นมาถึงกันแล้วนะคะ Gemmipass นะคะ กว่าจะมาถึงขาลากเลยทีเดียว เดิน 4 ชั่วโมงกว่านะคะ 4 ชั่วโมงกว่า เดินจนขาลากนึกว่าจะขึ้นมาไม่ไหวแล้ว ยังไม่นับ ว่าต้องเดินลงไปข้างล่างอีกนะคะ เดินเส้นเดิมมาแหละ เดินมา 4 ชั่วโมงกว่านะคะ ไม่นับชั่วโมงเดินลง ไปข้างล่างอีกนะ 4 ชั่วโมงกว่า แต่สวยมากเลยนะคะ วิวก็อย่างที่เห็นค่ะ สวยมาก สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้ ปีนเขาได้นะคะ แต่ว่าต้องมาปีนตอนที่มันไม่มีหิมะนะคะ ตอนนี้หิมะเยอะอยู่ สวยมากเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อน ประมาณ 15 นาทีแล้วก็จะพากันกลับแล้วค่ะ กลับเส้นเดิม บ๊ายบาย
Hello.